แรกเริ่มเดิมที คนเรานั้น ปรารถนาเพียง รักษาชีวิต ให้รอด รักษาร่างกายให้รอด รอดจากอากาศที่หนาวเหน็บ อากาศที่ร้อน ความแห้งแล้ง หรือโรคภัยที่มากับธรรมชาติ ทำยังไงก็ตามให้ตัวเองรอดจากชีวิต พอตัวเองรอดได้ ก็เป็นบรรทัดฐานทำให้เกิดคำว่าความเชื่อว่าทำแบบนี้เรารอด ทำแบบนี้เราอยู่ได้ ความมั่นคงมีมากขึ้น ความต้องการมากกว่านั้น ความต้องการทางด้านร่างกายได้รับการตอบสนอง ความต้องการทางด้านจิตใจก็มาอีก กลายเป็นความเชื่อ ใส่เสื้อผ้า การอยู่การกิน วิธีการดำเนินชีวิต รูปแบบการละเล่นในสังคม การรวมกลุ่มเป็นกลุ่มก้อน ทำแบบเดียวกัน ทำคล้ายกัน แล้วเผยแผ่ไปสู่กลุ่มต่างๆ ให้รับการยอมรับ เราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าวัฒนธรรม วัฒนธรรมนั้นมีพื้นฐานมาจากความเชื่อทางด้านกายและจิตใจ ความเชื่อนั้นมีเวลามีระยะในการเดินทาง การเดินทางวัฒนธรรมทางความเชื่อ จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง ย่อมถูกขัดสีแปรรูปให้เข้ากับความเชื่อภูมิประเทศต่างๆ แต่ยังไงยังไง ความเชื่อก็ยังเป็นสะพานเชื่อมยุคสมัย ประหนึ่งจุดแสงสว่างในที่มืด มากขึ้นมากขึ้น เพื่อไปสู่แสงสว่าง ดวงอาทิตย์ที่ใหญ่กว่าแสงสว่างที่ตัวเองจุด กาลเวลาผ่านไป ความเชื่อมีมากขึ้น ความปรารถนามีมากขึ้น หูตาสว่างมากขึ้น คนเราก็ปรารถนา ที่จะตั้งคำถาม ปรารถนาที่จะใช้ความเชื่อเป็นสะพาน ไปสู่คำว่าสวรรค์ ทุกศาสนามีความเชื่อ เรื่องโลกหน้า มีความเชื่อเรื่องความหวัง มีความเชื่อที่จะเสวยสุขในวันต่อไป ถามว่าความเชื่อเหล่านี้มีจุดกำเนิดมาจากที่ไหนเกิดจากอะไร ความเชื่อ ที่มาจากแผ่นดิน ทะเล ภูเขา สายน้ำ สายลม หรือแสงแดด ที่เก็บงำคุณค่า ไว้กับความลี้ลับ รอให้มนุษย์มาคลี่คลาย เพื่อที่จะพบความลี้ลับ แต่ละคนแต่ละคน ประสบการณ์แต่ละคนแต่ละคน ท่านสามารถเฉลยความลี้ลับนี้ได้ เขาก็เรียกว่าแสงสว่างก็เกิดขึ้น คำตอบ เรื่องเหล่านี้ อาจเกิดจากจุดเริ่มต้น ของ แผ่นดิน ทะเล ภูเขา สายลม สายน้ำ และแสงแดดที่เก็บความลี้ลับ ก็เป็นได้ ผมกล่าวเรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อทางด้านพระพุทธศาสนา แต่ขอเน้นพระพุทธศาสนาที่เป็นเถรวาท เนื่องจากว่าคัมภีร์ส่วนใหญ่ หรือเนื้อหาส่วนใหญ่นั้น ที่คนไทยเราคุ้นเคยนั้นจะเป็นพุทธสายเถรวาท ผมพูดเรื่อง พญานาค สัตว์กึ่งเทพ พระยาครุฑ พูดเรื่อง ป่าหิมพานต์ สัตว์น้อยใหญ่ในป่าหิมพานต์ รุกไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา เกี่ยวพันกับภูเขาสัตตบัน เกี่ยวพันกับสถานที่อยู่ของเทวดาทั้งสี่องค์ ที่ปกครองในทิศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท้าวทัตตรส วิรุฬหก วิรูปักษ์ ท้าวเวสสุวรรณ การข้างหน้าจะเล่ารายละเอียด ที่ไปที่มาตรงนี้ให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง ผมกล่าวถึง เทพธิดาที่เป็นผู้หญิง ในพระพุทธศาสนา ที่ปรากฏชัดๆพระแม่ธรณี พระแม่โพสพ ที่เป็นไทยชัดขึ้นมาอีก พระแม่นางกวัก เป็นเทวดาแบบไทยๆ ขอย้ำอีกนะครับว่าเทวดาในพระพุทธศาสนานั้น เป็นเพียงผู้ที่ ช่วย ให้เราราบรื่นในบางอย่าง ไม่สามารถที่จะดลบันดาลช่วยอะไรมนุษย์ได้ เนื่องจากเทวดานั้นหมายถึง ผู้ เสวยสุข ผู้อยู่นิ่งๆในการเสวยสุขในภพชั้นของตนเอง ไม่สามารถที่จะช่วยใครได้ เทวดาก็มีกรรมของเทวดาที่ต้องรับผิดชอบทั้งระยะและเวลาของโลกมนุษย์และโลกสวรรค์นั้นแตกต่างกันโอกาสที่จะจรมาช่วยเหลือกันนั้นเป็นเรื่องไม่ง่ายเลย เทวดา จะเสริมบุญก็ลำบาก เพียงแค่หมดหน้าที่หมดภาระจากความเป็นเทวดาในแต่ละชั้น ถ้ากรรมตามทันกรรมเยอะ อาจหล่นลงตกนรกเรียกว่าเทวดาตกสวรรค์พอมีบุญอยู่บ้างหรือจิตสติปัญญาระลึกถึงกุศล ก็ทำให้มาเกิดบนโลกมนุษย์โลกมนุษย์นี้เคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นพระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าโลกมนุษย์นี้คือสุดยอดแห่งปรารถนาคือสุคติของเทวดาทุกชั้นภพเนื่องจากโลกมนุษย์นั้น ทำให้เขาหลุดพ้นได้ โลกมนุษย์นั้น สมบูรณ์แบบด้านองค์ความรู้ทุกอย่างความรู้ที่มาจากความทุกข์ ความรู้ที่มาจากความสุขความรู้ทางสายกลาง มีอยู่ในโลกมนุษย์เท่านั้น ทีนี้วันนี้คลิปนี้ จะขอกล่าวถึง เทวดาเหมือนกันแต่เทวดาเป็นชั้น พรหมโลกเรียกว่าพระพรหมที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า คติการพรหม คติการพรหมครั้งเมื่อพระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์เสด็จออกจากพระราชวังเพื่อที่จะออกมาบวชเอาภาษาเราง่ายๆออกมาบวช ก็ใช้ฤทธิ์ในการช่วยหนุน ให้ม้ากันทกะข้ามแม่น้ำเนรัญชราได้ ง่ายขึ้น ในคราวที่ พระโพธิสัตว์ จะบวชเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา เป็นคนนำบาตรนำจีวร มาให้ พระโพธิสัตว์สิทธัตถะ แล้วก็นำผ้า ที่เป็นผ้าห่มผืนเก่าขึ้นไปเก็บบนพรหมโลก ไปอยู่บนเจดีย์ทุสะเจดีย์ชั้นพรหมโลกอันนี้วันหน้าเล่าให้ฟัง คติการพรหม เป็นผู้ที่ถวายบาตร หลังจากที่พระพุทธเจ้า เปลี่ยนชุด เปลี่ยนองค์เปลี่ยนทรงละ ตั้งใจจะ นั่งสมาธิให้บรรลุให้ได้ มีพ่อค้าวานิชสองพี่น้องมาถวายข้าวสตุก้อนสตุพง ก็ได้บาตรของท้าวคติการพรหมกับ ท้าวจตุโลกบาลล้อมรวมเป็นบาตรเดียวรับ คติการพรหมเนี่ยเขาเป็นใคร มาจากไหน ทำไมถึงคอยช่วยเหลือพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา พอไปสืบ ถามผู้รู้ ตามเอกสารต่างๆสรุปสั้นๆว่า คติการพรหม ในสมัย พระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ในภัทรกัป ท่านเกิดเป็น ช่างปั้นหม้อ ชื่อว่าคติการะ มีเพื่อนรักชื่อว่าโชติปาระหรือโชติบาลเป็นพ่อค้าวานิชทั้งสองคนรักใคร่กันมีอะไรก็แบ่งปันกันแต่ส่วนมากนั้นจะชอบที่จะ ถกถาม ปัญหา แนะนำสิ่งที่ ตนเองจะ หลุดพ้นหรือพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร แปลกนะครับยุคนั้นคงเป็นยุคที่ คนแสวงหาความรู้พอสมควร กาลเวลาผ่านไป ข่าว เรื่องพระกัสสปะ จะมาที่เมืองของ คติ การะ ที่ปั้นหม้อ โอ้โหความดีใจพอทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะมาโปรดจะมาเทศนาในถิ่นนี้ ส่งข่าวไปบอกให้เพื่อนโชติปาระอยู่ที่ไหนรีบมารีบมา พอสองคนได้วันเวลาก็เข้าไปฟังธรรมะพอไปฟังแล้วจิตที่มีภูมิเก่าอยู่แล้ว เหมือนกับฝีที่มันพร้อมจะ ระเบิดออกเพียงแค่เอาเข็มไปเจาะเล็กๆดังพักก็แตกขึ้นทันที ทั้งสองคนได้ธรรมะ บรรลุธรรมในระดับเดียวกัน ข้อเดียวกัน คนหนึ่ง โชติปาระ ตัดสินใจ ออกบวชเป็นอนาคามี พอสิ้นชีวิต ไม่ปรารถนา ที่จะ ไปสู่นิพพานในชั้นพรหม ก็แต่เขาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็เลยไปเกิดอยู่ ชั้นดุสิตที่เคยเล่าให้ฟังว่า สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่พักของผู้ที่จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้ามากมายเหมือนเม็ดทรายในทะเล ส่วน คติการะเป็นคนไปบอกเพื่อนแท้ๆ ได้ธรรมะแบบเดียวกันเลย แต่จิตที่ยัง วิตกวิจารบางส่วน มันยังไม่สลัดหลุด นึกถึงแม่ที่ต้องดูแลอยู่มีภาระที่ต้องดูแลอยู่ พอสิ้นชีวิตไปก็ไปเกิดเป็น พระพรหม พระพรหมนี้ จะอยู่สูงกว่าเทวดามีอายุมากกว่า เราเคยได้ยินว่าพรหมลิขิตใช่ไหมครับ พรหมลิขิตในพุทธศาสนานั้นไม่มี พระพรหมเนี่ยเข้าใจว่าตนเองนั้นเป็นผู้สร้างโลกสร้างสัตว์สร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่จริงแล้วไม่ใช่ พระพรหมเนื่องจากเป็นผู้มีอายุมาก อายุเป็นกับกันนับไม่ไหว จนจักรวาล แตกไปทำลายไป ไม่รู้กี่ครั้งกี่คราว พระพรหมนั่งหลับตาเสวยสุขลืมตาขึ้นมา เห็นโลก ในมิติต่างๆ ก็เข้าใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนสร้างที่จริงนั้นพระพรหมไม่ได้สร้างเลย คติการพรหม คือหนึ่งในทวยเทพชั้นพรหม ที่เป็นเทวดาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เรื่องราวของคติการพรหมยังปรากฏอยู่ในวรรณคดีของพระพุทธศาสนาทางล้านนา เกี่ยวกับพญา กาเผือกซึ่งจะได้กล่าวในบทต่อไป